ค่ะเลนที่โอตักมา วางท้ายที่10 ไร่ แล้วก็กำลังนับเสากันค่ะ ว่ามันมีกี่ต้น
ไปตอนนี้เราปักเสา ท้ายที่10ไร่นะครับ วันนี้วันที่1 ธันวาคม 2566 เราปักหลายวันแล้วเนาะอันนี้ฝนตกแล้วยังไม่ได้ปักลวดหนามนะครับทั้งหมดมีทั้งหมด48ต้นถึงประตูนะประตู5 เมตร 5 เซนเดี๋ยวเราจะทำมาติดตั้งโอเคครับ
นี่นะคะเลนที่กั้นน้ำไว้
อันนี้เราที่โอแมคโครกั้นไว้นะครับเพื่อไม่ให้น้ำเนี่ยล้นเข้ามา ทำให้พื้นที่มันเละนะครับนี่กั้นไว้ให้แล้ว ประมาณ กี่ต้นเอ่ย7 8 9 เมตร
20 ต้นหรือ50 เมตรค่ะ
ประมาณ50 เมตร
ระยะการตักเลนนะคะ นี่นะคะ วังท้ายที่10 ไร่ค่ะ
อันนี้กั้นคันดินนะครับ50 เมตรเสา20ต้น นะครับเสาทั้งหมด48ต้นนะอันนี้เดี๋ยวถ่าย snapshot คันดินป้องน้ำนะครับ